จะไกลเกลี่ยได้ไหม
อ๋อคือมันเข้าสอนอไม่ได้ใช่ไหมน้องเขาเด็กเกินไปใช่ไหมครับ
ไอ้เหี้ยคนมันขับรถชนคนตายแล้วมันจะไกลเกลี่ยได้
ใช่ครับมันจะแบบเข้าคุก
จริงพี่จริง
เหรอวะ
ไม่ได้
จริงพี่จริง
มัน
น้องเขา
ถามจริง
สมควร
เข้าคุกไม่
ไม่เลย
ตายอยู่แล้วแต่มันตายมา
ได้อ่ะ
เอ้า
ก่อนแล้ว
มันสมควรตายคืออะไร
อ้าว
คันนั้นคุ้นๆจังนะ
ครับเอาใครวะ
โอ้ชนใครไม่ชน
โอ้ยกระจอกกระจอกกระจอก
โอ้กระจอก
อุ้ย
จัด
มาก
อุ้ย
กระจอก
อุ้ย
ขยะสว่างกระถุนในโต๊ะ
อุ้ย อุ้ย
จริงตึงก็ไม่ได้ตึง
อุ้ย
ทำอะไรก็ไม่ได้
ไหวป่ะมึงไหวป่ะมึงไหวกูป่ะ
ทำทรงเออ
มึงเอากูไหม
อุ้ย
มึงก็ไม่ไหว
มึงเอากูไหม
มึงก็ไม่ไหวมึงก็ไม่ไหว
เอ้าว่าไงหลานรักสวัสดีครับว่าไงลูก
ลุงเมื่อกี้ลุงว่าใครหรอ
นี่ไงมันตายหาตายหาอะไรโหงเนี่ย
เออใจขาใจโหงไปซะ ไปจอ
ใช่ด่ามันดิด่ามันดิไอ้ซบ ด่ามัน
อะไร อะไรอ่ะพี่
ไอ้ชอบไอ้กระจอกไอ้กระเพาะเพไอ้หนังไก่หมู
เออ โอ้โห
โอ้
หนังไก่หม
ไอ้เส้นเอ็นูไก่
ดูท่าตามดิดูท่าตามดิ
อี
รัก
เฮ้ย
กระจอกไม่ไหวกับกูละมึงอะ
เราวันเก่าแล้ว
เออ
โอ้ติดเทเลยพี่ไปไอ้เหี้ยให้เป็นโลกเป็นรู้หน่อย
ไอ้โต๊ะ ได้กูติดเทรนแน่เพราะว่าขับรถชนเองด
เอูอ
ดิ
แม่ง
กูฟ้อง
อุ้ย
ไม่มีความรับผิดชอบ
กูฟ้องแป๊บนึงเดี๋ยวกูฟ้อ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 ง
เหยียบซ้ำด้วย
เดี๋ยวกูจะฟ้อง
ไม่มีความรับผิดชอบ
เฮ้ยโทษโทษอันนี้เป็นอะไรปะครับเนี่ย
ตำรวจครับ
คุณตำรวจเขาลืมกินข้าวตุย
ผู้หญิงคนนี้ขับรถชนน้อง
ใช่
ผมมีหลักฐานคุณตำรวจจะดูไหมเดี๋ยวผมจะเอาลงติดเทรนให้ดู โอเคไหม
ไม่เขาหิ้วกันมาแล้วเขาก็เอามาวางไว้
ผมแจ้งความครับอันนี้แจ้งความจริงๆครับ
หน้ารถหนู
แจ้งความครับรอแป๊บหนึ่งรอดูหลักฐานรอดูพยานและหลักฐานก่อนที่ตำรวจจะตัดสินใจอะไรอะไรก็ตามครับ
จริง
รอครับรอ เฮ้ยตายพูดได้ไงเฮ้ย
รอ
ไอ้พูดได้ไงเฮ้ย
วิญญาณ
อันนี้นี่โอ้ใจเย็นๆก่อนนะครับใจเย็นก่อนมันอาจจะแบบว่าเป็นอุบัติเหตุอะไรก็ได้
ไม่นะไม่นะหนูไม่ได้ชนหนูไม่ได้ชน
ยูเอจะยอมจำนนไหมจะยอมอ่ะพูดดีๆอ่ะ
ยูอิไม่ยอมยูอิจะขึ้นศาล
เอาขึ้นศาลได้เลยอ่ะงั้นดู
เพราะหนูไม่ได้ทำ มันก็มีแค่ผ้าแบบนี้หนูเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้
กระจกหลุดขนาดนี้ก็เถียง
น้องผมตายแบบนี้ต่อหน้ารถเขาอ่ะให้ผมรู้สึกยังไงครับคุณตำรวจ
หนูยืนหนูจอดแล้วเขามาชนรถหนู
ถึงจะเป็นหลานก็ไม่ได้นะอะไรที่ผิดไปตามกฎหมายก็ต้องควรจะ
หนูไม่ได้ทำ
เอ้ยแบบเด็กเขาอาจจะอันนี้หรือเปล่าครับ
คนตายพูดไม่ได้จริงๆคนตายพูดไม่ได้ครับทุกอย่างโดนปิดปากหมดครับ
เมื่อกี้มันยังพูดอยู่เลย
ผมเป็นคนหนึ่งที่ต้อง
ลุงหนูเห็นซอฟไปอยู่นู่น
รักในสิทธิมนุษยชนครับ คนตายพูดไม่ได้ผมต้องเป็นกระบอกเสียงให้กับคนที่ตาย
เอ้า
แน่นละขอ
แต่หนูไม่ได้ทำค่ะ
น้องผมต้องไม่ตายฟรีครับ
ไม่ต้อง คุณตำรวจไปต้องไปดูกล้องวงจรป
ไม่คุณตำรวจอันนี้ผมยื่นเรื่องครับผมแจ้งคิวามครับอันนี้ผมยื่นเรื่องแล้วแจ้งความครับ
ด หนูไม่ได้ชน
อัน มันพอจะอันน้องน้อง
พาผมไปลงบันทึกประจำวันครับ
<laughs> น้องเขายังเด็กอะค่ะคุณแบบว่าพอจะแบบไกล่
หนูไม่
เด็ก
เกลี่ย
ได้
แล้วขับ
อะไรได้หรือ
ทำ
รถได้มีใบขับขี่หรือเปล่าถามอายุซิมีใบขับขี่ไหม
เปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว
หนูไม่ได้ทำ
เอาแล้วอันนี้รถใคร
แล้วหนู
เออเอารถใครมาขับก่อนอ่ะผิดละผิดพรบละตอนนี้พรบขับขี่ละ
อันนี้รถใคร
แล้วหนู
รถหมู
แล้วหนู
รถหมูไหน
รถหนูใช่หรอ
แล้วหนู
อย่าโยอิ
แล้วหนู
เองถึงจะเป็นหลานลุงนะแต่ไม่ได้เพราะว่า
ไป เฮ้ย
เองจะทำเสียงแบบนี้ไม่ได้
พี่หมองอยู่ปะเนี่ย
พี่หม่องไปสบายตัว7 วันครับ เดี๋ยวกลับมา
โอ้โหเนี่ยลูกเขาเนี่ย
อืมลูก
พี่มา
ไปชนคนอะ
เขาเป็นไร
ยอมจำนนด้วยหลัก
โคตร
มาโคตรเคลียร์เลย
ฐานซะดี
เขาจะต้องการเนี่ยเขาจะแจ้ง
อะไรผมขอถามสิ
หนูไม่ได้ช
เนี่ย
มีอะไรเกิดขึ้นหรอ
น
ๆยูอิชนน้องผมตุย
หนูไม่ได้ทำ
โห จะรับผิดชอบพี่เขายังไงเนี่ย
หนูไม่ได้ทำทำไมหนูจะต้องรับผิด
ใช่ พี่ดูดิพี่
เอางี้
ชอบ
เคสพี่ดูหลักฐานใน
โห
ติดเทนเลยพี่ดูท่าตายของน้องผมสิ
โทษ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 
น่าสงสารขนาดไหนอ่ะ
ลุงเขาดู
หนูไม่ได้ทำ
เอางี้อายุอีกเรื่องจบเอาให้พี่เขา10,000ไป
ไม่ให้ไม่ได้ทำ
ไม่เอาผมไม่เอาเงินผมไม่เอาเงินผมไม่ได้เอาเงิน
โห
ผมต้องการเอาเรื่องนี้เข้าสอนอครับลงบันทึกประจำวันให้ผมนะครับคุณตำรวจ
แล้วเราจะรับผิดชอบพี่เขายังไงเนี่ย
หนูจะทำหนู
คือน้อง
เด็ก
ไม่ได้ทำ
น้องเขายังเด็กอะค่ะน้องเขายังเด็กอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
เป็นเด็กแล้วมันขับรถเนี่ยนะอายุไม่ถึง
เออ
ก็
เกณฑ์นะ
ใช่พี่ถูกพี่พูดถูก
ใช่ใช่
ใบขับขี่ก็
อันนี้เดี๋ยวอันนี้
พี่พูด
ไม่มี
เดี๋ยวจะพาน้องไปสถานพินิจค่ะแต่ว่าแบบไอ้เรื่องชนคนนี่พอจะไกลเกลี่ยได้ไหม
ถูก อ๋อ อ๋อคือมันเข้าสอนอไม่ได้ใช่ไหมน้องเขาเด็กเกินไปใช่ไหมครับ
ไอ้เหี้ยคนมันขับรถชนคนตายแล้วมันจะเก
ใช่ครับมันจะแบบ
จริงพี่
ลี่ยได้เหรอวะ
เข้าคุกไม่ได้
จริงจริงพี่จริง
มัน
น้องเขา
ถามจริง
สมควร
เข้าคุกไม่
ใช่เลย
ตายอยู่แล้วแต่มันตายมา
ได้อ่ะ
เอ้า
ก่อนแล้ว
มันสมควรตายคืออะไร
อ้าว
ไม่
ทำไมพูดอย่างนี้ออกมาล่ะ
หนูใช้
ทำไม
แล้วทำไม
คำ
หนูบอกไอ้ส้มมันสมควรตายล่ะลูก
ถึงขับรถชนพี่เขาอ่ะ
หนูใช้คำพูดไม่ถูกหนูจะบอกว่าเขาตายอยู่แล้วเขาหิ้วมาแล้วหนูขับมาแล้วคุณลุงตุ้ยอ่ะ
ฮะ โอ้โหคนตายพูดไม่ได้
เขาว่าขับรถชนรถหนูหนูก็เลยจอด
ย้ำคำเดิมครับ ชูสามนิ้วแล้วบอกเลยครับชูสามนิ้วแล้วบอกว่าคนตายพูดไม่ได้ผมขอเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนที่
หนูมีหลักฐานไหมที่เขาตายก่อนหน้านี้แล้ว
เชี่ย
ตายลงไปครับแบบไม่มีประโยชน์
มาโคตรเคลียร์ดีหลานตัวเองอ่ะ
ไม่มันไม่โอเคนะเราไปขับรถชนพี่เขาตายอ่ะ
หนูไม่มีหลักฐาน
อันเนี้ยแต่ว่ามันเข้าคุกไม่ได้ค่ะคุณแต่ว่ามันสามารถใช่ค่ะแต่ลงสถานพินิจได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อน้องเขาเด็กเกินไปใช่ไหมพี่ โอเคแต่มีการลงบันทึกประจำวันว่า
แล้วได้ข่าวว่ายูอีเพิ่งไปขายยาหรือไป
ได้
ยูอิชนคนตาย
จกปูนมาไม่ใช่หรอ
ยัง
ต้องถูก
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ขายยาจบพูนเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้อง
ฮะ
เอาขายยาด้วยเหรอยังไง
อ่
ไม่ได้
คุณตำรวจ
าเรียบร้อย
ทำอะไรเลย
ขออนุญาตค้นตัวนั่นแหละไปเราไปพาวรถกัน
น้องขาย เอาอันนี้ลุงไม่เกี่ยวนะยูอิลุงไม่เกี่ยวนะลูก
อันนี้ให้พูดใหม่เมื่อกี้หนูพูดว่าอะไรคะเมื่อกี้หนูพูด
ขอโทษแทนน้องด้วยนะครับ ขอโทษแทนน้อง
น้องอาจจะ
ไม่
ว่าอะไร
ด้วยนะ
พูดผิด
พูดหนูไม่ได้พูดเลยหนูบอกว่าหนูจะไปซื้อยากินหนูไม่สบายหนูกำลังจะ
อ๋อไม่สบ
อ๋อ
ไปที่โรงพยาบาล
าย
โอเค
ปะโท
นี
ไม่ส่บายนี่เองถึงว่าทำไมขับรถแบบ ตา
หนูกำลังจะไปโรงนอนโรงพยาบาลให้คุณหมอวินิจฉัยป๊าป๊าก็ไม่อยู่หนูจะต้องขับรถเองไม่มีใครเลี้ยง
ฟางใช่ไหม อ๋อ อ๋อแล้วได้ขับรถชนไหมสรุปได้ขับรถชนไหมลูก
ไม่ได้ชน
อ่ะพูดความจริงพูดความจริงเดี๋ยวลุงจะยอมความถ้าพูดความจริง
เออถ้าพูดความจริงเดี๋ยวเขาจะได้ยอม
ไม่ได้
อ่ะ
ความอ้าว
ชน
ลุงยอมความเลยถ้าหนูยอมรับความจริงตรงนี้ลุงจะยอมความเลยแล้วไม่เอาเรื่องอะไรเลยไม่เอาเงินด้วย
หนูไม่ได้ชน หนูไม่ได้ชนพี่อุซอพี่อุซอเขาตุยอยู่แล้ว
อันนี้พี่ให้เวล
อย่ามาพูดดี
เดี๋ยว อุ้ย
อันนี้จะอยากให้จบยังไงดีคะอันนี้อยากให้จบยังไงดี
คนตายพูดไม่ได้
เผาขึ้นเมมเลย
อยากให้จบแค่ว่า เด็กคนนี้ต้องเข้าสถานพินิจครับ
ไม่หนูไม่ได้ทำไม่ได้หรอก
งดขับรถ15นาทีครับ ขอบทลงโทษงดขับรถ15 นาทีครับ
เอางี้หนูถ้าหนูอยากให้เขาเนี่ยเขาจะยอมความให้ถ้าหนูยอมเข้าสถานนี้แล้วก็ไม่ขับรถเป็นเวลาเท่าไหร่นะคะ
15 นาที15 นาที
อ๋อ 15 นาทีเองค่ะเอาไหม
ใช่15 นาทีต้องห้ามใช้รถเลยไปตั้งสติก่อนขับรถ
ใช่ แต่จักรยานได้นะ
ไปรักษาตัวเองให้หายป่วย
อืมจักรยานได้
ได้จักรยานได้จักรยานได้
ยึดใบขับขี่เขาด้วยครับยึดใบขับขี่เขาด้วย
อืม ได้ได้ ว่าน้องไม่มีใบขับขี่สิคะเนี่ยน้องไม่มีใบขับขี่
อุ้ยพี่พูดถูก 15 นาทีหนูต้องห้ามขับรถ
ใช่ ถูก
เออ
ไปตั้งสติก่อน
จับเวลาเลย
จับเวลาได้เลย
อนุน้องอยู่อนุบาลนะคะคุณ
โอ้ย
คู่กรณี
ผมไม่เอาความผมไม่เอาความไงแต่ว่าน้องต้องห้ามขับรถ15 นาที
แต่ว่าไม่ให้น้องขับรถอ่า
อืม
เอาไหมคะหนู
ยอมความไหมยอมไหมโอเค
เมียหนูไม่ได้ทำหนูไม่
อ้าว
อ้าว
ผิด
ถ้าไม่ยอมรับนี่คือเรื่องไม่จบนะ
ไม่งั้นไม่งั้นหนูต้องมีหลักฐานนะคะถ้างั้นจะไปขึ้น
ใช่
ใช่คนตายพูดไม่ได้ละหนู
ชั้นศาลน่ะ ใช่
ต้นนู้นต้นไหนไม่มีกล้องวงจรปิดเลยเหรอ
ดูหนูเนี่ยหนูถาม พี่ KS เนี่ยอะ
จริงครับพี่ตุ้ยพูดถูก
กับป๊าป๊าหนูป๊าป๊าหนูต้องเข้าใจเรื่องนี้
ป๊าป๊าไม่ได้อนุญาตให้เอารถ
แต่หนูไม่ได้ทำ
ของครอบครัวมาขับ
อ่า พี่หม่อง
นั่น
เล่นนะ
รู้ป่ะเนี่ยว่าหนูเอารถมาขับเนี่ย
นั่น นั่น
นั่นไง
หนู
อันนี้รถใครเนี่ย
จะรถหนู
ป๊าเอ้า ป๊าป๊าไม่อนุญาตมาขับด้วย
ขออนุญาตถือวิสาสะ
ใช่
เดี๋ยวรถใครอ่ะรถใครอ่ะมันเหมือนรถพี่หม่องจัง
รถหนู
รถครอบครัวไอ้หม่องนั่นแหละไอ้หม่อง
เพราะตอนนี้น้องผมจะ
อ
ซื้อทิ้งไว้ให้น้องอ่ะ
เอ๋อแล้ว
รถหนู
รถหนูแต่ใครให้
หนูซื้อเองสิ
ให้เหรอ
เรายังเด็กอยู่แล้วเรามีรถได้ยังไง
ไม่ ใช่เรามีเด็กอยู่เรามีรถได้ยังไง
ขโมยกุญแจแล้วคุณพ่อคุณแม่มาขับ
อะไร
ก็
อยู่แล้วนะ
นะคะ
หนู
ผมขอ10 นาทีพี่น้องคนนี้
เอาสมบัติบ้ามาซื้อ
10 นาที
อ่ะ10 นาที
ใช้ได้แต่ห้ามขับ
ไม่รู้ไม่รู้จะกระซิบทำไมหรอ
อ่า
โอ้ยโทษที เมื่อกี้คุยวอ10 นาทีห้ามขับรถ
แต่หนู
อืม
ขอแค่10
อ่า
ไม่ผิดทำไมหนูจะต้องเชื่อด้วย
นาทีพอ
แต่ห
ก็มีคนตาย
โห
นูไม่มีหลักฐานนะลูกเขา
ต้องลงรูปอีกรอบหนึ่งจริงๆ
ถูกหนูฟังนะหนูฟังนะหนูเป็นประชาชนแต่พี่เขาเป็น
ใช่
ไม่เอา
แก๊ง
เนี่ย
นี่
นี้
หนูดูคนตายถ้าตาย
เขามี หลักฐานนะลูก
เออ
แบบน่าสงสารมากพี่
น่ะ
ใช่
เคสพี่ตัดสินใจให้ผมเลย
โห
เนี่ยเขามีหลักฐาน
ไม่รู้
ไม่
อ่ะ
ถ้าหนูชน
ได้เอางี้เดี๋ยว
หลังจากหัก
จริงๆ
ผมเป็นผู้ปกครองแทนของพ่อของน้องเขาเองคือ
มาได้ครับได้ครับ
งดขับรถ15 นาทีไปเลยครับ
ไม่รู้มาคุย
โอเคครับพี่15
ที่มา
แล้วก็
นาที
คุยจ่าย
รบกวน
จบ
เงินให้เรื่องจบ
โรเซ่นนะ รบกวนโรเซ่นพารถน้องเขาออกไปเลยครับ
ไม่เอา
ว่าน้องเขาผิดจริง
โอเคผมยอมพี่ผมยอมความจบตามนี้เลย
ไม่เอา
โอเคนะ
ไปแล้ว
จ่ายเงินให้เรื่องจบเลยจ่ายเงิน
หนูไม่ต้องหนูไม่ตายฟรีเว้ยโจ๊กน้องรัก
ไปพารถน้องเลยพารถน้องเลย
แม่จ่ายเงินให้เรื่อง
ขึ้นรถ
หนูไม่ตาย
จบ
กับแลนกับแลนเร็วๆกับแลนกับแลนต้อง
ฟรีพี่ต้องเข้าใจเว้ย
แม่จ่าย
อบรม
แต่เด็กบางคนไม่เข้าใจก็ต้องถูก
เงินให้เรื่องจบ
ขอโทษ
ลงโทษ
อ่ะ
แทนด้วยครับขอโทษแทนนะ
คุณตำรวจจัดการ
ขอ
ครับขอโทษแทนด้วยครับ
ด้วยครับไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับ
ไม่รู้นิสัยไม่ดีดู
พารถเลยพารถเลยพารถเลย
เดี๋ยวพารถเลยแล้วกันนะ
ขี้โกหกโต
พารถเลย
ไป
ไปตก
พารถเลย
ดีกว่า
นรกแน่ๆ
จบจบจบพารถเลย
อีหนูไม่ได้ทำอาหารพาหนูจะไป
นั่นแหละ กลับมากลับมากลับมาเร็วๆกลับแลนเลย
ไม่
หนุนไปกับพี่เขาเลยเขาเดี๋ยวพี่ตำรวจจะพารถคันนี้แล้วถือว่า
ขึ้นมา
ทำไมต้องพาด้วย
10 นาที ถือว่า10 นาทีเราไม่มีหลักฐานนะ
เราทำผิดนะ
เออไม่พาได้ไหม
ลูก
ไม่พาตอนนี้เดี๋ยวค่อยมาพาได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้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 
ไม่ได้ไม่ได้ต้องตอนนี้เลย
จุดยาก็ขึ้น
ไม่ได้เราทำผิดเราต้องยอมรับนะเห็นรอยเลือดไหมเนี่ยเต็มเลยเนี่ยขึ้นรถมา
หนูไม่ได้ทำมาเขาตุยเอง
ครับ
ขอโทษแทนด้วยละกันนะ
ใช่ใช่ใช่ไอ้เส้นพาวไปเลย
หนูไม่ได้ทำ